เดี๋ยวเราจะทำคลิปแกล้งเบสหนึ่งวัน เบสเป็นไร วันนี้คึกเหรอ
เออคึกอะไรของมันวะ
อะไรนะ
เบอร์หลายทีแล้วนะถ่ายเบอร์มึงเห็นว่าตอนตัดมาแล้วอะ
ไม่กลัวพี่
โอ้โห
เอาให้เด็กเล่นไม่ได้ให้ผู้ใหญ่เล่น
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแกล้งเบสหนึ่งวัน เออจริงๆที่เราแกล้งมันเพราะว่ามันชอบแกล้งทุกคนเนาะ มันชอบแกล้งคนอื่นอะแกล้งตลอดเวลาน่ารำคาญ ทีนี้มันจะได้รู้ว่าความน่ารำคาญมันเป็นยังไง ไอเบสเจอแน่วันนี้ โทษคนนี้น้องของมึงทั้งสองคน <laughs> น้องรักของมึงอะ <laughs> เป็นคนคิดนะ เบสวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ มาทำอะไร
อ๋อเราเรามาเรามาถ่ายแบดบอยครับ
แล้ววันวันนี้แบบไม่มาทำอะไรแบดบอยมาทำอะไรวันนี้
เราจะถ่ายงานครับ
แต่งงานอะไรคอนเทนต์อะไรอะคอนเทนต์อะไรอะ
อ๋อมาพาคู่พี่บอยมาทำนาครับ
พูดพี่บอยคืออะไร
ไม่รู้ครับ
พูดไม่ชัดพูดดีๆดีให้เปิดรายการเนี่ยเร็ว
ครับผม
พูดดีๆเปิดรายการให้หน่อย เร็วเปิดรายการด้วยการสั่งกาแฟ
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงจะเอาลาเต้ไหมเหรอ
ก็สั่งให้หน่อยจะกิน
เนี่ยเอาลาเต้ เอาลาเต้ มีตลอด
ลาเต้ ลาเต้อะไร
เอาของผมครับ
พี่เบส ของไม่ใช่ของตัวเองแกสั่งคนแรกมาของตัวเอง
ของใครครับพี่
ของคุณพี่ผู้หญิง
อ๋อนี่ ผมแจกให้เขาเนี่ย ยังอยู่เนี่ยโอ้ ตายแล้วอยู่ยากแล้ว
ไม่ดับรถยัง
อ้าวเหี้ยเอ้ย
หายไปแล้วมั้ง
รถเหรอ
เนี่ย
อะไรเนี่ย ออกสื่อได้เหรอ อ้าวหายเหมือนกันนี่
เอารถเหรอ
อย่างเงี้ย ออกสื่อได้เหรอ
รถเหรอ
ใช่
ไม่หายไม่หาย วันนี้น่าจะแกล้งเบสวันหนึ่งพี่บอยแกล้งเบสให้หน่อยได้ไหม
แกล้งเบสเรื่องอะไรมันเป็นวันอะไรพิเศษ
ไม่ไม่เป็นวันอะไรมันกวนตีน <laughs> แบบแบบ
เรื่องมันคืออะไรแบบ
บ่นใช่ไหม
บ่นแบบว่าเฮ้ยมึงถ่ายอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
ได้ป่ะ
ได้
อ่าเดี๋ยวมันเกลียดพี่เอานะ
ไม่เกลียดเบาๆเอาเบาๆมันคิดว่าพี่บอยเล่นเชื่อสิ
มึงนี่คือคืนเกินไปละ ต้องมีอะไรแน่เลยว่ะมึงว่าใช่เปล่า
เป็นไรอะเบสเบสเป็นไรวันนี้คึกเหรอ
เออคึกอะไรของมันวะ
แต่แต่แต่
อุ๊ยเนี่ยล้อเลียนมันแด่แด้ตามพี่บอยอ่ะ
แด่ แด่ แด่แด่ ไอ้เสียงนะมึง
ไอ้เทพอะคือ
อ่ะไหนเปิดรายการนี้เปิดรายการนี้ ไอเทพไหนแล้วเปิดรายการนี้
อ๋อไม่มีอะไรครับ
เนี่ยตัวล้อเลียนเลย
นี่ไง
นี่ไงแด่
แด่แด่
เอาสรุปเปิดรายการได้ยังเบเร็ว
เออเออแด่แด่ดิ
แต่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  ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อ่ะดิเร็ว อะไรนะ
เออหลายทีแล้วนะ
ทำไมอ่ะพี่บอย
ไม่ใช่มันถ่ายเบอร์มึงเห็นว่าตอนตัดมาแล้วอะ
ไข่ไว้น้อยมากเพราะว่าการตัวเมีย
เบสเบสไปเอามุมข้างในดีกว่าแบบมองเข้ามาไม่ไม่เข้าไปอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ถ่ายออกมา เออจะได้เห็นแบบ
เอาตะกร้ามาสองใบเลยครับดุร้ายครับไม่ดุร้าย
อ๋อแล้วไก่งวงมีไข่ไหม
มีครับมีเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังเด็กอยู่ครับ
เห็นไหม โอ้ไม่มันมันจะมีวิธีการ อ๋อ นี่ไงตัวนี้ไงที่บอกเป็นฮอลแลนด์หรือว่าเป็นซิลกี้ป่ะเอาเบสมาดิ
เฮ้ยไปไม่ได้พี่ล็อกล็อกอยู่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะมันออกได้ ฮะ พี่ภูมิพี่ภูมิ พี่ภูมิไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดปิดไฟ
มานี่มานี่
ไม่ต้องเปิด โอ้ยตายแผนแตกหมด <laughs> นี่เขาเป็นคนจิตใจดีไงพี่
ทำอะไรข้างในอ่ะ
อ๋ออีเสิร์ตครับ
อ้าวเราไม่ได้ออกอะ
และอันนี้เราทำอะไร
เข้าขังครับ
Now cooking
แผนแตก
แต่แต่น้องก็คือใจดีเกิน
น้องผู้ไปเปิดประตูให้อ่ะเซ็งเลยยังไม่สุดยังไม่สุด
ยังยังยังมีอีกมันแบบ แค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับคนอย่างพี่เบสอะ
มันเบาไป
เกือบอันนี้แค่เริ่มต้น ต้องเละ
ให้พี่เบสชิม
กินเค็มเลยนะ
ด้วยกันไหมครับ
อันนี้ไข่เจียว
ไม่เราทอดใหม่สิ
มาอยู่ข้างๆพี่แพนด้า
อันนี้เสียใจเดี๋ยวน้องเสียใจ
ไม่ค่อยเยอะ
เอาใส่เยอะกว่านี้ใช่ไหมไม่แต่ว่าทอดเองดีกว่า
เราทอดเองดีกว่า
เดี๋ยวเราทอดเองแล้วเราก็
ใส่เยอะ
ฝนไปทอดฝนไปทอดฝนไปทอดเลยให้ฝนไปทอด
ก็คือเดี๋ยวเราจะทอดไข่ให้พี่เบสกินซึ่งวันนี้ไม่ได้ทอดไข่เจียวจะทอดไข่เค็มเพราะเราจะใส่แม็กกี้ไปครึ่งขวด
ๆอันนี้แผนใครผู้
แผนพี่เนตร แผนพี่เนตรนะคะ
พี่เบส พี่เบสดูไว้นะคะ อันนี้คือ อันนี้ค่ะ เห็นไหม
เค็มอยู่นะ
ไข่กระทะไหมกินอันนี้นะแยกออกไป อันไหนเค็มเรียกมากินอืม ห้ามกินอันนี้นะ โอเค
น่ากินนะน่ากิน
แกห้ามกินอันนี้นะ ไม่ให้เบสกิน ฝนทอด
เข็มปริดแน่
อ่ะรีวิวอาหาร
อ่ะ ระดับแรกอันนี้คืออะไรครับ
เนี่ยเทพเจ้าแห่งการกินทั้งสามคน
ยกยกขึ้นมาให้หน่อยว่าอะไร
ให้พี่เบสรีวิว
อันนี้ไข่เจียวครับ
คืออะไรมันไม่เห็น
อันนี้ไข่เจียว
ครับผมครับ
อันนี้ก็ไข่เจียวครับ
ยังครับอันนี้ยังไม่มาครับ
อันนี้ อันนี้จะหมดหรือหรือน้อยหรืออะไรฮะ
เขาผัดอันนี้
อ๋อครับ
ผัดผักบุ้งครับ
จานกินข้าวครับพี่
ปลาครับเรียกพี่มาแล้วเรียกมาแล้ว
อันนี้ปลากระพงทอดครับ
ไม่ใช่
ค่อยกินอันนี้
น่าจะเป็นปลาช่อน
ผัดปลาปลากระเป้า
อร่อยอร่อยสุด
ไข่เจียวครับ มันเค็มดีครับ ชอบกินเค็มครับ
มันอร่อยอ่ะ มันตักคนเดียวเกือบหมดเลยนะ ที่ฝนทำ <laughs> พี่บอยเอามาโชว์ตรงนี้เลย
นะ ทำไมอ่ะ
ไม่กลัวพี่
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
อะไรสรุปเปิดรายการยัง
ซึ่งยังไม่เปิดกันเลยเขาจะกินกันหมดแล้ว
สรุปสรุปเดี๋ยวให้ฟิลชวนเบสเล่นน้ำโอเคปะแล้วก็เล่นแบบกระโดดเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ให้พี่เจ้าของเดินมาบอกว่าเล่นแบบนี้ไม่ได้นะแล้วก็หน้าเสียแบบเฮ้ยพี่เบสเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ต้องโยนนะแบบพี่เบส
พี่เบส พี่เบสเอาไงดีเราเลิกไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม ทำได้ไหม <laughs> ไอฟิลจะเล่นแล้วเนี่ย เร็วๆจะได้ถ่ายจบแล้วเนี่ยกูจะได้ปิดคลิปแล้วเบสร้อน เร็วมึงดูน่ะพี่เมย์กับฟิลสนุกแล้วน่ะ ลีลาจริงๆเลยถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
ไอ้ใหญ่เบสเนี่ยเปิดหลุดไปนู่นน่ะข้ามไปนู่นน่ะ
ตอนนี้ปัญหาคือ เจ้าของที่เราดีลไว้นะคะกลับบ้านไปแล้วต้องไปเอารถแต่เขาพี่เมย์เขาแจ้งใครไว้ในนี้ว่าให้ไปบอกใคร <laughs> แต่ยังไม่รู้ว่าคนไหนจะเดินมาเล่นบทบาทนี้ให้เรา เดี๋ยวรอดูนะคะไม่รู้เลยว่าคนไหน
ไม่ครับเปียกคนนี้
เอางี้เลย เรามาเล่นละมีอยากอยากจะพูดคำหนึ่ง เพื่อ
<laughs> เร็วสนุกสนุก
โอ้โหไอ้เหี้ยเธอหลัง
ครับ
เห็นพี่เมย์บอกว่าเล่น
ไม่ได้ครับของเสียหายหมดนะเขาให้เด็กเล่นไม่ได้ให้ผู้ใหญ่เล่น ตายใครรับผิดชอบอย่างเงี้ยของเขา
เมื่อกี้มันถ่ายพี่แล้วก็เลย
ไม่เกี่ยวหรอกของเขาไว้ให้เด็กเล่นโอ้โหแล้วนี่น้ำหนักเท่าไหร่หมดนะนี่ก็อ้วนตายอย่างนี้ใครรับผิดชอบอ่ะ
ไอ้นี่ครับ
ขออนุญาตใครเปล่า
อะไรพี่คุยกับ พี่พี่เมย์อะไรไปแล้ว
ไหนไหนเรียกมาคุยกับผมดิ
ไม่ยังไม่อยู่แล้วพี่
ไอ้นี่เขาให้เด็กเล่นกัน
ได้ได้พี่
โอ้โห
เลิกแล้วพี่โทษทีครับพี่
เดี๋ยวเลิกแล้วค่ะขอโทษที
เดี๋ยวเลิกแล้วค่ะ
เลิกเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปเล่นแบบนี้
กูถ่ายไว้ด้วย ถ่ายไว้ด้วย
ขึ้นก่อนเลยนะมึงไงเหี้ย
อะไรวะ
มึงยืนตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ทำไม ดินเหนียวเขายืนได้ อะไรกันเนี่ย มีโจ๊กด้วยเหรอ
นิดหน่อย
งงวะ
รู้
รู้เหรอ
มันมีเซนส์อะ
ไปแล้วไอ้
กลับไปแล้ว ด่าเสร็จแล้วก็ไป
ให้จังหวะด้วย
เซนอะไรมีเซนอะไร
อ๋อเราเป็นคนถ่ายมาตลอดเราก็รู้ว่าการจับกล้องมันแปลกๆแล้วจริงหน้าไอ้นี่ต้องแบบเฮ้ยต้องแบบแต่หน้าเขาจะแบบเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวเลยเขาจะปนยิ้มอยู่ เขาปนยิ้มแต่จริงนะเราไม่ต้องสังเกตอะไรหนึ่งแล้วอาการออกไปเยอะ
ไม่ออก
สอง
ของไอ้นี่อาเจียนธรรมดาอาเจียนแบบ ปกติต้องตื่นตูมแล้วจังหวะนี้ต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยผมไม่รู้ฮะ
ไม่ใครจะไปเล่นอย่างนั้น
เออ
มันโอเวอร์ไปปะ
แล้วสามก็แปลกๆเลย ตอนแรกยังไม่พูด อ้าวแล้วมาพูดเฉยเลยอ่ะจังหวะพูดผิดผิดแล้วหม่อมน้อยอ่ะ หมดแล้ว
หมดยังแล้วกล้องเทพอ่ะ
อ๋อเราเป็นสไตล์ช่างภาพเราจะถือแบบ แต่ทิศทางกล้องมาทางเรา เรารู้เราเก่งไงนายทำอะไรเราไม่ได้หรอก
แล้วไข่เจียวอ่ะ
นะก็เค็มรู้เลยว่ากินแล้วแต่เราชอบไงเรากินเค็มอยู่แล้ว
แล้ววันนี้โดนพี่บอยว่ากี่เรื่อง
โอ้หลายเรื่องเลยช็อกเหมือนกันไม่เคยด่าเลย
โดนพี่บอยว่ากี่เรื่อง
ว่าแล้ว มันมีแปลกๆเพราะอ่านตั้งแต่แรกแล้วสักพักอยู่ดีเข้าสคริปต์เฉยเลยถ่ายเบอร์นะถ่าย
ทำไม
close up เปล่าแต่ถ้ามากันสามกล้องอ่ะปกติเราจะไม่ได้ถ่ายพี่บอยเราจะถ่ายไม่ได้อยู่แล้วเราก็เลยแบบแปลกๆไม่เบอร์ไม่เบอร์ครับผมถ่ายเก่งมาก
แล้วสรุปเบอร์ปะ
แล้วที่ไปอยู่ในเล้าไก่อ่ะ
ก็คงเป็นแผนหลายๆอย่าง วันนี้คงไม่เป็นวันที่หายหรอกจริงๆเดี๋ยวโดนแกล้งบ้างโดนอะไรบ้าง
มึงรู้ป่ะวันนี้วันวันวันนี้ใครอยากแกล้งให้ถ่าย
ใครครับ แก้ม
คน
อ้าวทำไมมองเป็นคนแบบนี้อ่ะ
คนไม่ดีอยู่แล้วไง
อ้าวคนเดียวเหรอ
ผล
โอ้ยรู้เลยอ่ะ
เรารู้เราเป็นคนชอบแกล้งแล้ว
อ่ะปิดรายการให้หน่อยไปเร็วไม่เปิดก็ปิดให้หน่อยมา
วันนี้เขาก็แกล้งเราไม่สำเร็จนะครับเพราะเราเก่งมาก
อืม
ไม่มีใครแกล้งเราได้
อืมแล้วไงต่อ
กระจอกมาก
อืม
ทำให้ดีกว่านี้นะทีหลังนะ
อ่า
ก็จะแกล้ง
ต้องแกล้งยังไงถึงจะแบบสำเร็จ
ต้อง acting เนียนๆหน่อยครับหม่อมน้อยแบบหม่อมน้อยไม่ได้
พี่เมย์ไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้ครับ
แล้วกูอะได้ปะ
ได้ครับได้ทำใหม่ จบเหรอ
ไลค์กดแชร์ด้วยเร็ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
แค่นี้เหรอ